สวัสดีครับ พบกับช่วงเติมของเข้าคลัง อี พี ที่หนึ่งครับ ในวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นที่ได้มาจากไห่หนานประเทศจีนกัน เริ่มที่ตัวแรกจากงานบล็อกคี Evangelion ศูนย์สอง เป็นงานพลาสติก kit ลิขสิทธิ์จีน ของที่แถมมาในกล่องก็ดูให้มาเยอะพอสมควร ตัวนี้ได้มาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน และชิ้นที่สอง Dragon Soul Fighter Series เจ ยี่สิบ ชางเวย ตัวงานมาในรูปแบบของพลาสติก kit ตัวนี้แค่เห็นครั้งแรกก็ตัดสินใจซื้อเลย ด้วยดีไซน์ที่โคตรเท่และราคาที่โคตรถูก กล่องนี้ได้มาในราคา เก้าสิบเก้า หยวน และชิ้นที่สาม เป็นงานกล่องสุ่มน้องวาฬเบลูก้า มัสคอตของทาง แอตแลนติสซันยา อันนี้เดี๋ยวผมจะขอแกะไปเลยก็แล้วกัน เพราะกล่องน้องมาในสภาพที่ยับเยินมาก เปิดมาได้เป็นน้องวาฬร่างคิวปิด ก็น่ารักดีนะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นงานกล่องสุ่มจากค่าย แอล ดี ซี เอ็กซ์ มาในรายชื่อ Digimon Adventure Yummy Box เป็นตัวละครจาก Digimon ภาคแรกในธีมกล่องข้าวน่ารักน่ารัก เห็นมันลดราคาอยู่ผมเลยได้มาสามกล่อง ตกกล่องละ ยี่สิบเก้า หยวน ชิ้นที่ห้าก็จะเป็นงานกล่องสุ่ม Kamen Rider ค่าย แอล ดี ซี เอ็กซ์ โดยเซตนี้ก็จะมีคูกะ บิว เซโรวัน เซเบอร์ รีไวส์ และก็กีส ชิ้นที่หกเป็นงาน Transformer Nemesis Prime ค่าย Trumpeter โดยตัวนี้จะเป็นกล่องพิเศษ เห็นว่ามีขายแค่ที่จีนเท่านั้น โดยตัวกล่องก็จะมาแบบสีดำเรียบๆเลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็อย่างว่าแหละเป็นตัวย้อม และตัวสุดท้าย คิงโจจากอุลตร้าแมนซีรีส์ ค่ายคีเพย์ มาในลายอุลตร้าไคจู ในรูปแบบของพลาสติก kit ไว้มีโอกาสจะมา unbox กันอีกที โดยรวมของทั้งหมดที่ได้มาก็จะมีประมาณนี้ ยังไงนี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมได้มีโอกาสพากย์เสียง ติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ